ทุกอย่างในจักรวาลนี้เกิดจากการแลกเปลี่ยนทางพลังงาน ไม่มีอะไรคงที่ ทุกอย่างมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา การหยุดไหลเวียนของพลังงานก็เหมือนการหยุดไหลเวียนของเลือด เมื่อไหร่ที่เลือดหยุดไหล มันก็จะจับตัวเป็นก้อน เปลี่ยนเป็นเหนียวหนืดและหยุดนิ่งในที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีการให้และการรับ เพราะเราต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย หรือสิ่งใดก็ตามให้ไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของเรา และเงินก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่เราใช้ในการแลกเปลี่ยนหรือให้ออกไป ดังนั้นหากเราหยุดการไหลเวียนของเงิน หรือหากเราคิดแต่จะครอบครองเงิน หรือเก็บเงินของเราเอาไว้เฉยๆ ก็เท่ากับว่าเราได้หยุดการไหลเวียนของเงินเข้ามาสู่ชีวิตของเรา หากเราต้องการให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาเรา เราก็ต้องรักษาการไหลเวียนของพลังงานนั้นเอาไว้ เหมือนการไหลของแม่น้ำ เมื่อใดที่น้ำไม่มีการไหลเวียน มันจะเน่าเสียในที่สุด เงินก็ต้องถูกทำให้ไหลเวียนเช่นกัน ไม่งั้นมันจะเริ่มหยุดนิ่ง ขอดแห้ง อุดตัน และถูกจำกัดซึ่งพลังงานชีวิตของมัน การไหลเวียนหรือการจ่ายออกจะช่วยให้พลังงานของเงินกลับมีชีวิตและมีกำลัง ทุกๆการให้ก่อให้เกิดการรับ และทุกๆการรับก็ก่อให้เกิดการให้ มีจ่ายออกย่อมมีกลับมาเสมอ หากเราหยุดการจ่ายเท่ากับเราขัดขวางพลังงานชีวิตของเงิน แต่การให้หรือการจ่ายนั้นจะต้องเป็นการจ่ายหรือการให้ด้วยความเต็มใจ เมื่อไหร่ที่การให้หรือการจ่ายของคุณทำให้คุณรู้สึกสูญเสียบางสิ่งไป การให้ครั้งนั้นจะไม่ก่อให้เกิดพลังงานแห่งการเพิ่มพูนใดๆเลย พลังแห่งความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังการให้หรือการจ่ายนั้นสำคัญที่สุด ความตั้งใจนั้นจะต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้น ทั้งกับผู้ให้และผู้รับเสมอ หลายคนที่ให้หรือจ่ายออกเพราะต้องให้ หรือจำเป็นต้องให้ และไม่เคยมีความสุขจริงๆจากข้างใน จึงไม่เกิดการเพิ่มพูน เพราะความสุขคือสิ่งที่จะช่วยรักษาและเพิ่มพลังชีวิตให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นจงเช็คจิตตั้งต้นของการให้หรือการจ่ายของตัวเองทุกครั้ง ให้รู้สึกอิ่มเต็มด้วยความสุขโดยไม่ขึ้นอยู่กับจำนวน จึงจะเป็นการให้หรือการจ่ายที่จะสร้างพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยให้ไหลกลับมาสู่ชีวิตของคุณค่ะ